เอาบอก
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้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  เอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ย มุบมุบพี่น้องมุบโอ้คือกันพี่น้องคือกันโอ๊บเอ๊บเอ๊บเอ้ย พี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องได้แล้วครับผมโอ้ปลาคอพี่น้องโอ้ปลาเข็งไงว้าวพี่น้องครับปลาเข็งไงพี่น้องว้าวโอ้ใส่ฝ่ามือพี่น้องผุนใหญ่ยาวกว่าฝ่ามือผุนพี่น้องผุนนะปลาเข็งตัวนี้ครับผมโอ้ มันแต่เศร้าพี่น้องมันแต่เศร้า สุดยอดสุดยอดเออหมอบพี่น้องหมอบ มีพี่น้อง มุนเอเล่พี่น้องครับผม อู้ย่างอยู่ย่างอยู่ อยู่อยู่พี่น้องอยู่อยู่ อู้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  ลกลุกลกอู้อู้พี่น้องครับอู้อู้ อู้อู้อู้ขึ้นมาแล้วพี่น้องอู้ เอาแล้วครับพี่น้องหลังนี้ครับพี่น้องก่อเข่ามุนเอเล่ครับหมูกูซู อู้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 อยู่พี่น้องอยู่ ไปเข็งพี่น้องไปเข็งอยู่อยู่ โอ้ ใส่สวยบ่ใส่สวยบ่ เอาใส่สวยพี่น้องใส่สวย โอ้ โอ้มันไปเค็งเลยพี่น้องนี่มือเสาเฮาเอาอีกแล้วพี่น้องครับผม ย่างบ่พี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่โอ้โอ้โอ้ปลาเข็งไงพี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย
แข็งใหญ่อีกแล้วครับ งามเลยครับ
โอ้บักนี่บักไงเลยพี่น้องคือดื้อเลยคือดื้อคุณนะโอ้หมันพี่น้องมันเนี่ยมือเสาครับผมโอ้ยเอาพี่น้องนี่เด้นี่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 เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบ้านบ่อยู่พี่น้องโอ้ยได้อยู่พี่น้อง
อ้าวมันประคอครับ
ปลาตองกายพี่น้อง โอ้ยพี่น้องปลาตองกายกินเบ็ด
ปลานั่น
ปลาเสียมบ่ปลาเสียมพี่น้องว่ามันปลาตองกาย บรรยากาศดีแห้งพี่น้องยามมื้อแลงครับผมนี่ครับ คุณนะ จากผู้ใดจะใส่ไว้ทั้งโขกกับใส่ยังวะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่อ๊อฟครับ
ครับสวัสดีครับ
มื้อนี้มาใส่เบ็ดกันนะครับพี่น้องครับผม
ครับมาใส่เบ็ดครับ
มีปลาบ่อนปลาบ่อนนี่นี่แม่นบ่นี่
ครั้งแรกของปีครับ
ครับผมมื้อนี้เบ็ดหยังครับผม
ใส่เบ็ดปลาครับมื่อนี้
มื้อนี้ใส่เบ็ดปลาครับผมพี่น้องเฮามื้อนี้มาเงียหวกครับผมพี่น้องนี่ครับหวกขิงขากนะครับพี่น้องครับผม
มือกระเป๋า
เอ้ย หัวกบหัวกบพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งกันครับผมพี่น้องสิหมานคือบ่หมานมาดุนมาส้มกันครับผมบรรยากาศอีสานบ้านเฮายามมื้อแลงครับผมพี่น้องครับบรรยากาศอีสานบ้านเฮาครับผมพี่น้องยามมื้อแลง มาใส่เบ็ดกับอ้ายครับมื้อนี้ครับผมนี่ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็บ่แม่นหน้าเฮาดอกพี่น้องหน้าเขาเจ้าเด้อพี่น้องเด้อ มาลักใส่อยู่หน้าเขาเจ้าครับผม นี่ครับผมใส่เงียหัวครับผมพี่น้องได้ยินเสียงปลาสวบอยู่พี่น้องตุบตับตุบตับเนาะ จะบ่รู้จักสิกินเบ็ดบ่กลับมาเบิ่งกันครับผม
นี่ครับเสียบกกหางเลยครับ
เสียบกกหางเด้อพี่น้องเด้อ เสียบกกหางครับพี่น้อง โอ้ยยังถือ
เขาปลาเท่าซื้อ
<laughs> โอ้ยหินหลายพี่น้องหินหลายครับใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง ไปมื้อนี้มันใจจักเปอร์เซ็นต์ครับว่าสิมีโตครับผม
โอ้กันมีดปลาก็ตายเรียบครับ
ตายเรียบเนาะเงียหวกนี่คันมีปลานี่เซ็ตแล้วครับพี่น้องเฮา มาเบิ่งกันเป็นจังไดอ้ายเพิ่นว่าคันมีปลานี่บ่เหลือครับพี่น้องจังได๋ก็ได้ครับผมมื้อนี้ครับแล้วก็มีเสียงสวบอยู่แต่ว่าให้นี่แม่นอยู่บ่น้ำใหม่เด้อนี่เด้อน้ำใหม่เด้อนี่บ่ใส่ไปอย่างเดียวครับพี่น้องให้ละโตสองโตก็เอาครับมื้อนี้ครับเพิ่นเด้พี่น้องเอ้ย พี่เอาไปมุมเห็นไหมพี่ไหม พี่น้ำเลิก เป็นแปลนเลยนี่
นี่ล่ะที่เด็ดเลยตัวนี้
หากินน้ำมุมพี่น้องหากินน้ำมุม สุดยอดเลย ปักเบ็ดพี่น้องปักเบ็ด บรรยากาศพี่น้อง เอาพี่น้องครับผมเขาก็จะใส่ไปเรื่อยๆครับผมพี่น้องเบิ่งไปน้ำกันเบิ่งตอนยามกันพี่น้องครับผมใส่เบ็ดมื้อนี้ประมาณ50หลังเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับ เงียหัวเข้า เบ็ด50หลังครับพี่น้องนี่ครับเงียหัว50หลังครับเงียหัว50ตัวหัวประมาณ50ตัวดอกหัวประมาณ100กว่าตัวครับกับเบ็ด50หลังมาเบิ่งกันซื้อ
ต้อง ลงทุน50 บาท
เอาครับพี่น้องตอนนี้เขาก็ใส่เบ็ดแล้วแล้วครับผมพี่น้องครับเมื่อกี้เนี่ยติดนะครับจะมาดึงขึ้นมาแล้วผัดรุดพี่น้องครับผมดิ้นอยู่ต้นหน้าต้นตาครับหลังนี้กระหลอนครับผมพี่น้องเฮานี่ครับผมโอ้บรรยากาศดีนะครับพี่น้องอีสานบ้านเฮาครับตะเวนกำลังตกดินพี่น้อง6 โมงกว่าครับตอนนี้ ใกล้ฮอดหน้าหนาวพี่น้องมันก็เลยยังบ่ มืดนะครับเนาะ กำลังไล่ยามกลับเปลี่ยนเงียกลับพี่น้องมาเบิ่งกันครับยามกลับกันครับพี่น้องครับตอนนี้ครับผมบรรยากาศยามมื้อแลงครับใส่เบ็ดแล้วครับผม ยางยามไล่กลับครับสิเป็นจังใดสิมีโตบ่นะพี่น้องเนาะมาเบิ่งกันครับผมเงียหัวครับผมหัวกบอบนะพี่น้องเนาะมื้อนี้มันกับเซียนพี่ออบครับพี่น้องเฮามื้อนี้รุ่นมาเบิ่งกันเป็นจังใด หินก็หลายพี่น้องหูปูเบิดแล้ว ดังนี้ หล่อนเนื้อนเด้อ ใช่ล่ะ หล่อนบ่คือขุ่นๆพี่น้องขุ่นเลยพี่น้องครับผมดังนี้ครับเนี่ย อู้หล่อนพี่น้องครับผมห้อยสวบเงียฟงคือทั้งต้นไม้บนพี่น้อง
ผมว่า
เบ็ดบ่คมบ่พี่น้องครับผมดวงเบ็ด2 ปีแล้วครับพี่น้อง2-3 ปีบ่ว่าหลายกว่านั้นพี่น้องหลังนี้ยังอยู่พี่น้องยังอยู่ครับหัวเขายังแลนอยู่สุดยอดเลยพี่น้อง โอ้ เขาพายได้พี่น้องครับผมนี่ข้าเจ้าเอาเชียงตันยางมาตัดครับผม นี่ครับคือเงียบแต่เนาะพี่น้องเอ้ย แตนกระตอดพี่น้องว่าหันครับผมนี่โอ้ยปวดโลกโปกอยู่พี่น้อง ย่างไปยังได้แตนตอดพี่น้องมึงดูพุ่นนะโอ้ย บรรยากาศในมือแรง เอาแล้วพี่น้องโอ้โหพี่น้องเอาแล้วครับผม ติดแล้วพี่น้องติดแล้วอยู่บ่พี่น้องอยู่บ่โอ้ยปลาเข็งน้อยพี่น้อง
เข็ง
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ดินบักแห้งเลย
กินหวกตัวบักใหญ่ไหมปลาเข็งไหม
วันนี้ต้องหาเบ็ดดวงน้อยก็นี่ใส่เดือนมาใส่แล้วนี่
มาอยู่ มาตอนไปซื้อหวกแล้วเพิ่นคือว่า ปลาเข็งบ่กินหวกเหรอ เพิ่นตัวขายเฮาแล้วพี่น้องขาย
ใส่แล้วบัดนี้
ขายหวก ว่า
ตายหัว
แม่นนี่ใส่ถุงส่งใส่ถุงส่งไว้เลย
แนวใส่ก็บ่ออกมาครับอันนี้
แนวใส่กับบ่ได้เอามาพี่น้องครับผม มื้อนี้พอสิใส่ลอกกลับเลยก็เลยส่งหล่อนอยู่พี่น้องก็เลยยามเบิ่งปลาเข็งพี่น้องครับผมหลังนี้เฮา โอ้ว่ามันปลาคอใหญ่มาดิ้นดืดๆลงไปหลังนี้คือเป็นแปลกๆพี่น้อง ได้ใส่บ่ก่อนนี่ มีจัดบ่ได้ใส่พี่น้องเห็นน้ำสะเทียนสะเทียนว่ามันใส่อยู่มีหลังนึงอยู่ใส่หลังนึงมาเบิ่งน้ำกันพี่น้องอยู่นี่ครับผม นี่ครับพี่น้องใส่หลังนึงอยู่ทางนี้หลังนี้ อู้หลังนี้อู้ ถือคือกันพี่น้องถือปลาคอใหญ่พี่น้องโอ้ยพี่น้อง <laughs> พี่น้อง พี่น้องได้ปลาคอใหญ่ พี่น้องครับผม โอ้ยลงทุนไป120คุ้มมาเนาะพี่น้องเอ้ยได้รุ่นนี้จัก100ตัว ได้รุ่นนี้จัก100ลงทุนไป120พี่น้องโอ้ยป่าไปได้100ตัวได้สิคุ้มค่านี่พี่น้องโอ้ยของแท้พี่น้องติดปลาคอ ซ้ำคันนิ้วก้อยนิ้วก้อยนั่นสิใหญ่โพดเมื่อกี้เนี่ย สิน้อยก็นิ้วก้อยน้อยนึงพี่น้อง โอ้
พอเอาดิโอ้วันโต
โอ้ยพี่น้องเอ้ยผมว่ามันสิตัวใหญ่พี่น้องปลาคอ ดีใจเบิดแล้วว่าสิได้ปลาคอใหญ่เด้อวะ พี่น้องเอาแค่พี่น้องโอ้ของแค่พี่น้องบักแง่พี่น้องดุกนี่ดุกหนูมาดุกกับคอพี่น้องเอาแล้ว
เนี่ยล้างเนี่ย บอกว่า
โอ้พี่น้องเอ้ยโอ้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 
นี่แนวใจบ่มาบานเนี่ย
เอ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้
ใส่งามๆครับใส่งามๆ
ย สุดยอดสุดยอดพี่น้อง
เต็มปากครับ
ยกขึ้นยกขึ้นเนาะโอ้สุดยอดเลยพี่น้องกันครับ
ได้การอยู่ครับ เนี่ยว่า
สุดยอดเลยครับพี่น้องเงี้ยหัวเข้าโอ้
เอาเสียวครับ เดี๋ยวไหนโอมี่
แนวใส่บ่ได้มาพี่น้องว่าเด้
ทุกอย่างอยู่รถผมมาเนี่ย
แม่นโอ้จางแห้งพี่น้อง
นี่เสียเอาเบ็ดไปก้อนหนึ่งสี่ก้อน
ใส่ไว้ใส่ไว้หาแนวใส่พี่น้องเดี๋ยวให้ย่างไปเบิ่งถาเด้อพี่น้องเด้อให้อ้ายเพิ่นเก็บปลาอยู่นี่ครับผมให้เซียนออบเก็บปลาอยู่นี่ครับผมผมสิพาย่างไปเบิ่งหลังต่อไปพี่น้องจักใส่ไปซื้อเดี๋ยวนี้บุผมก็จำบ่ได้ย่างไปเบิ่งน้ำกันรถพี่น้องเอ้ย กำลังสิคำพี่น้อง หลังนี้เป็นได หลังนี้ยังอยู่พี่น้องอู้นี่หยังเนี่ยหวก โอ้อยู่พี่น้องยังอยู่ยังอยู่ พี่น้องหลังนี้ยังอยู่อยู่ครับหลังนี้สุดให้หน้าพอดีเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ บ่มี หวกกันนั่นดินนี่เสียหวกเป็นตัวใหญ่ เป็นให้สุดให้หน้าพอดีพี่น้องเมื่อกี้นี่ได้รุ่นอยู่ดอกโอ้หลังนี้มุบมุบมุบพี่น้องมุบ แม่นี่ก็ไปพุ่นละ โอ้คือกันพี่น้องคือกันเอบเอบเอบเอ พี่น้องครับโอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องได้แล้วครับผม พี่น้องครับผม ปลาควาพี่น้องปลาควาพ่อปนเจ็บแซ่บนี่ละพี่น้องเอ้ย สุดยอดอีหลีพี่น้องครับผม ได้การเลยได้การเลย ตัวงามๆเลยพี่น้องนี่ครับผม ปลาควาครับผม แต่วันนี้ใส่คือบ่ได้เอามาล่ะพี่น้อง บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเอ้ยหมานหมานพี่น้อง อย่าเป็นบ่กลับมายามพี่น้องครับผมโอ้ สุดยอดเลยครับผมพี่น้องเยี่ยมเยี่ยมโอ้ ได้การได้การหมายแรกของปีเที่ยแรกของปีครับมื้อนี้ครับผมโอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับผมปลาช่อนพี่น้องปลาช่อนโอ้สุดยอดเลย <laughs> ตัวสำคัญเลยพี่น้องก็เมื่อกี้ นี่ครับเอาปักไว้ก่อนผมสิยามหลังต่อไป เพิ่นมาเก็บเอากำลังเห็ดห่อผ้าใส่อยู่ โอ้ผมว่ามันสิบ่ถือพี่น้องเมื่อกี้นี่เบ็ดยุบยุบอยู่โอ้จัดจัด มาเบิ่งกันมาเบิ่งกัน เบิ่งมือแรงครับสิเป็นจังไดเอาเดี๋ยวหลังสุดท้ายครับพี่น้องอยู่ทางนี้หลังสุดท้ายหมู่สิเป็นจังไดได้อยู่กันแท่นปักไว้กันแท่นั่น รุ่นเดียวกันเลยหลังนี้เป็นจังไดพี่น้องหลังนี้ อู้หลุดพี่น้องหลังนี้หลุดครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องครับ หลุดหลุดหลุดเบ็ดย่างบ่โอ้เบ็ดย่างอยู่พี่น้องเบ็ดย่างอยู่เบ็ดย่างอยู่ครับพี่น้องอุ้ยเป็นไห้สูงสุดหมู่เด้อพี่น้องเด้อนี่เด้อ2-3ไห้นี่ครับผมนี่ทั้งล่างกดเฮาใส่ทั้งล่างกันใส่หนักทั้งล่างพี่น้องทั้งเทิงหันมาใส่บางๆให้ละหลังครับให้ละหลังจะก็ได้2ตัวนี่พี่น้องใส่2ไห้3ไห้มานี่ได้รุ่นเลยทั้งเทิงนี่ปลาสรุปแล้วปลาเชิงเทิงหลายเด้อพี่น้องเด้อคล้ายๆว่าผลงานเฮานี่สิมา ออกข้างบนพี่น้องข้างล่างบ่ค่อยถือปานใดข้างล่างปลาเค็งหลายข้างบนนี่จังเลยพี่น้องเอาสิใส่เงียก่อนเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อสิพายางไปพุ่นครับผมไป รอไปเบิ่งฟังพุ่นครับพี่น้องหมองเฮายามหมองเฮาใส่ที่แรกพุ่นพี่น้องครับผมสิพายางไปเบิ่งหมองเฮาใส่ที่แรกเนาะสิเป็นจังไดทางพุ่นสิมีป่าคือทางนี้บ่ รอลุ้นครับผมไปเบิ่งกันครับ เอาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ยามมาฮอดไกลฮอดรถแล้วครับพี่น้องไกลฮอดหมองกลับแล้วครับพี่น้องยางกลับพี่น้องครับผมเอาอีกแล้วพี่น้องเบิ่ง <laughs> โตปลาคอพี่น้อง
กำหัวบ่เห็นหางครับรุ่น
กำหัวบ่เห็นหางครับพี่น้องรุ่นนี้ครับผม
ยังใส่
6แต้มพี่น้อง6แต้มครับผม
ยังใส่แตง
<laughs> มันจะแนวใส่รถพี่น้องเอ้ยคุณครับเอา6แต้มพี่น้องครับผม
เดี๋ยว
บรรยากาศดีแห้งพี่น้องยามมื้อแลงครับผมนี่ครับ
ผู้ใดใส่แบบหลังนี่
คุณนะ จากผู้ใดจะใส่ไว้ทั้งโคกก็ใส่ยังวะใส่ไว้รถเนาะไปย่างไปเบิ่งกันพี่น้อง เดี๋ยว3-4หลังพี่น้องสิเป็นจังไดกับรอบ ยามกลับครับ มื้อแรกนี่มีอีกแท้ครับพี่น้องให้นี่ใส่ไปรอบเนี่ย
ร้อย
โอ้ มีตัวบ่
บ่มีหวกอยู่ก่อน
โอ้ยพี่น้องครับผม มันสวบหวกลอยขึ้นฟ้าเลยพี่น้อง
มันสงสัยหลุดครับ
รุดบ่
หลุด
โอ้ยห้อยรุดพี่น้องครับผม โอ้ <coughs> แน่นอนพี่น้องแน่นอนเอียงหัวเข้าพานเลยพี่น้องครับผม มือนี้มากับเสือไข่บังไฟพี่น้องครับผมไข่ บังไฟพนาพี่น้องครับผมคุณไล่บีเคเสือสวยๆงามๆพี่น้องครับผมนี่ครับ ไว้จะใส่หาอยู่หากินก็ได้ใส่ไปงานต่างๆก็ได้ครับพี่น้องครับผม ใส่รอเหรียญรอหัวไปพี่น้อง สุดยอดเลยมานี่ดอกพี่น้องครับผมมือเนี่ยบรรยากาศในมือแรงครับผมไป ย่างไปเบิ่งจักใส่ไปใส่เนี่ยพี่น้องมือแรกมาทางสีมือตึ๊บทางสีบ่เห็นห่วงทางครับได้ใส่อีกบ่เนี่ยอู้นี่หลังนึงพี่น้องเป็นยังไงเนี่ย หลังนี่อุ้ยหล่อนพี่น้องครับผมหล่อนแจกแสกใส่เงียไว้เพื่อได้รุ่นมือแรงครับพี่น้อง <laughs> ปลาดุกยังบ่ได้ยักโตพี่น้องได้แต่ปลาคอครับตอนนี้ครับ หลังนี่อุ้ยพี่น้องรุดครับพี่น้องหลังนี่ก็รุดครับพี่น้อง สุดยอดเลยพี่น้องเอ้าโอเคครับพี่น้องเบิดแล้วครับเบ็ดเฮาเอาเดี๋ยวยุหวยเดี๋ยวยุหวยท้ายเบิ่งยุหวยข้าวกันสองหลัง รุดหลังนี่หลังห้อยรุดนั่น เบิ่งกันพี่น้องอยู่ห้วยเดี๋ยวสองหลังสองหลังอยู่ห้วยเป็นจังไดบ่ดินวะ <laughs> คือบ่ดินวะ เบ็ดได้ล่ะโอ้นี่ บ่หลอนพี่น้อง น้ำสะเทือนพี่น้องน้ำสะเทือน เอาเบิ่งกัน โอ้ สะพานใหม่พี่น้อง อึบ อึบ อย่างระวังแน่จังนั้นอึบอึบ เบิ่งกัน เป็นจังได เบ็ดจังสั้นเทเลยอยู่พี่น้องเอ้ย เป็นจังไดเนาะหลอนบ่นี่ หลอนพี่น้องครับผมไป โอเคครับพี่น้องครับผมมืดแล้วครับพี่น้อง เจอกันมื้อแลงครับผมนี่ครับหมองเศร้าห้องมื้อแลงครับผม แต่แค่ก่อภัยบรรยากาศพี่น้อง เมืองรวดทึมอยู่ ไปเจอกันมื้อแลงครับพี่น้องครับผมรอเบิ่งมายามรอบแลงครับเจอกันครับรอบแลงครับพี่น้องครับผมไป เอาครับพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดยามมื้อคืนแล้วครับ มายามยามมื้อคืนกันครับพี่น้องตอนนี้ครับผม โอ้ สามเศร้าสี่เศร้าผู้ใดเนาะพี่น้องเนาะอยู่นี่เนาะ มาพี่น้องบัดนี้ครับมาลุ้นกันเรื่องหลังแรกอยู่ห้วย บ่หลอนครับ มานี่หัวเข้ากระเหลือซ้ำนี่ละพี่น้องนี่ครับ เฮาสิ ยามเบิดหวกนี่ก็พอเด้อพี่น้องเด้อ ได้จักหลังเก่าเสียงสวบอยู่ในสาไหมเออในห้วยไหม พี่น้องมาลุ้นกันยามมื้อแลงครับพี่น้องลุ้นไปนำกันครับเป็นจังได เป็นจังไดครับหลังนี้ครับหลอนครับพี่น้อง ถอดได้ใส่พุ่นเลยไปบ่หลอนบ่เป็นแต่ อันนี้โพด ใหญ่อย่างเดียวพี่น้องหลังนี้ก็ หลอนคือกันบ่นี่หลอนบ่คือนี่แหมหลอนบ่นี่บ่หลอนครับพี่น้องหลังนี้บ่หลอนเอาไว้นี่ เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกันหลังแรกสิซื้อได้วะ เอาล่ะพี่น้อง หลังแรก เขาป่าพี่น้องอุ้ยหลุดพี่น้อง อุ้ยพี่น้องครับผมหลังนี้หลุดครับพี่น้องอุ้ยพี่น้องเลย อู้พุ่นอันนี้ในน้ำปลาซิวแล่นเรื่อยๆอยู่ เต็มอยู่ปลาซิว หลุดพี่น้องครับโอ้ยเนาะเสียดายเสียดายพี่น้อง แต้มแรกยังบ่มาครับพี่น้องบัดเอาถุงเขียวมาแล้วคือเป็นจังซี่เนาะพี่น้องเอ้ย อู้ เอาแล้วพี่น้องหัวจะย่างมา เสียงสวบอย่าไปแย่งมันอย่าไปแย่งมัน เสียงสวบพัวรถพี่น้องหัวจะย่างออกมานึงหัวกลอยฟ้าพี่น้องครับ อู้ เสียงป่าสวบแห้งอยู่เด้อพี่น้องเด้อดังพัวรถเมื่อกี้นะครับผม อู้บ่แม่นเสียงปลาเข็งดอกเนาะเสียงสวบแห้งอยู่ หลอนบ่ โอ้หลังนี้บ่หลอนพี่น้องเป็นไปได้ยังไงครับผมพี่น้องหลังนี้บ่หลอนครับผม ย่างต่อไปพี่น้องย่างต่อไป เมื่อคืนนี่มันบ่คือยามมื้อเว้นเนาะมันลง เบ็ดพี่น้อง ให้นี่บ่ได้ใส่ดอกนี่ โอ้นี่อุ้ยเป็นจังไดพี่น้องครับผมหลังนี่
เป็นป่าอยู่ที่เก่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ยขึ้นฟ้า
รุดแล้ววะ
ห้อยหลุดพี่น้องครับอุ้ยพี่น้องครับ
เกี่ยวเขาเลย
เกี่ยวใบเขาเลยพี่น้อง เข้ามาซาไปพี่น้อง เรามาช้าไปพี่น้องครับผม อุ้ยเสียดายเสียดายพี่น้องเอาไหมเอาไหมแก้มือพี่น้องแก้มือเอาไหมเฮา เสียดายแฮงมันต้องยามมันติดแล้วมันหลุดไว้เนาะเบ็ดซุมนี้เนาะ ผู้ใดมีเบ็ด ยี่ห้อดีๆก็แนะนำกันเข้ามาเลยเด้อครับพี่น้องครับผม ใส่เหยื่อหัวครับดวงเบาๆพี่น้องแต่ว่าแข็งแรงครับ นี่ครับดวงประมาณส่ำนี้ครับนี่ ดวงบ่ใหญ่เด้อพี่น้องครับนี่ครับผมนี่
แม่นเบอร์เท่าใดเบอร์4
เบอร์ แม่นอันนี้ก็สิเบอร์ เท่าใดนี่ละตากุญแจตาอิหยังนี่แหมตาระฆังนี่แหมพี่น้องนำบ้านเฮาธรรมดานี่ล่ะ ซุมเขาเจ้าใส่เบ็ดปลาน่ะ เบอร์12เบอร์13 14ไปนี่ล่ะ แต่ละหม้องก็เอิ้นเบอร์บ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะไปย่างไปเบิ่งนำกันพี่น้องไป จำเบ็ดบ่ได้พี่น้องครับต้องให้เซียนออบย่างนำหน้านะครับพี่น้อง เพราะว่าผมจำเบ็ดบ่ได้ ไป ลุ้นกันลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันสิเป็นจั่งใดบ่ได้ใส่วะ บ่ ได้ใส่ดอก
นี่มันยังบ่ใช่คุณ มัน
ใส่อยู่มุมนี่บ่
นี่เด้
ดีใส่อยู่เป็นจั่งใดเนี่ย
บ่ร้อน
บ่หลอนเอาปล่อยไว้นี่ละบ่หลอน ที่หลังหนึ่งอยู่มุมนี่ล่ะเนี่ยนี่หม้อง เป็นจั่งใดเนี่ยให้น้ำตื้นๆนี่พี่น้อง
หลังที่มันถืออยู่
หลังที่มันถืออยู่ขวามือนี่วะ เห็นเบ็ดบ่ เบ็ดเสียพี่น้องครับ แม่นนี่พี่น้องเบ็ดเสียโอ้พุ่น
โอ้
โอ้ยพี่น้อง
ยังมาถือของเนาะ
ลงเบ็ดพี่น้อง โอ้ยเนาะ พี่น้องเอ้ยว่ามันเบ็ดเสียตกใจเบิด บ่หลอนพี่น้อง บ่หลอนบ่หลอนหลอนบ่เนี่ยหลอนตัวเนี่ย หลอนบ่ถอดรถเนี่ยบ่คือดอก ถอดแม่นถอดไปรถบ่คือดอก
ถอดไปบ่
ปลาซิวก็บ่มีพี่น้อง
แล้วก็ล้างบ่เครื่องมันบ่
แม่น เบิ่งกันพี่น้องเบิ่งกัน ให้ได้ บ่น่าลุ้นนะถอดย้ายขึ้นโนนอย่างเดียวพี่น้องครับ ปลาบืนขึ้นสูงครับพี่น้องครับผม เอาแล้วพี่น้องครับหลังนี้ครับ
งูต้น
ฮะ
งูมากินปลา
อู้พี่น้องครับงูพี่น้องงูติดเบ็ด เอาขึ้นมาแม่ <laughs> เอาขึ้นมาแม่งูติดเบ็ดคือว่างูกินปลาพี่น้องเบิ่งกันพี่น้อง
งูกินปลาไปแล้วนี่
โอ้ยพี่น้องเอ้ย งูมากินปลางูคือปลาไหลล่ะ
งูล่ะ
งูพี่น้อง
จังได๋ล่ะ
โอ้ยลงเลิกบ่ล่ะ
เดี๋ยว
แม่มันนี่พี่น้องเอ้ย ปลาติดเบ็ดงูมากินปลาพี่น้อง งูหยังวะ
ปลา
งูปลากินปลา
เอ้ย
ปลาลงในท้องมันบ่
เบ็ดแล้ว
แม่มันเนี่ยมันสิ จั่งใดพี่น้องเอ้ย คอมเมนต์บอกกันเข้ามาพี่น้องงูติดเบ็ดเฮ็ดจั่งใดครับผม นี่ปล่อยไว้จั่งใดเอาไว้จั่งซี้ก็จักจั่งใดดึงออกกันออกบ่เนี่ย เอาใส่ไว้นี่เอาไว้ใส่ห้วยเทื่อมันมีปลาค่อใหญ่มากินอ่ะโอเคครับพี่น้องยามไปเรื่อยๆครับพี่น้องยามไปเรื่อยๆครับ ไปลุยต่อพี่น้องลุยต่อ
ใช่ไหมวะ
แม่นอู้ยพี่น้องหลุดครับหลังนี้ครับ พี่น้องเอ้ยหลุดครับพี่น้อง เบิ่งดูพี่น้องมูลเบิดเลยครับผมพุ่นนะ ป๊าดโธ่พี่น้องครับผม พี่น้องเอ้ยเสียดายเสียดายพี่น้องมายามช้าโพดพี่น้อง จนว่าสิ3 ทุ่มแล้วมายามเบ็ดใส่ไว้ตั้งแต่6 โมงแลงพุ่นนะ พากันกลับบ้านก็6 โมงแลงพุ่นพี่น้องเอ้ย3 ทุ่มแล้วมายามหลายชั่วโมงโพดพี่น้องจางแฮงพี่น้องครับโอ้ยหลุดพี่น้องเอ้ยเสียดายเอาไหมเอาไหมแก้มือพี่น้อง หลังต่อไปพี่น้อง เขาก็งามแห้งๆพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศพุ่นน่ะอีเกิ่งเทิงฟ้าพี่น้องโอ้เสียงกบเสียงเขียดออกๆแอกๆกลางทงพี่น้องเอาแล้วพี่น้องครับแต้มแรกครับมื้อนี้ครับคืนนี้ครับพี่น้องปลา <laughs> โอ้ยหน่อยก็นิ้วซี่อีกพี่น้องครับผม ไม่กินได้จังไดพี่น้องนี่ครับผม
เอา
หน่อยแห้งพี่น้องครับผมมึงเปลี่ยน
เจ็ดครับ
กำหัวบ่เห็นหางพี่น้องเอา
แกงแค่น้องไม่สม
ใส่ลงไปพี่น้องเดี๋ยวอีกเบ็ดเดี๋ยวเบ็ดอีก 3-4 หลังพี่น้องเอาเบิ่งกันครับผมเป็นจังได ไปย่างเบิ่งกันครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวเบ็ดอีก 3-4 หลังพี่น้องเลยยามมื้อคืน แล้วก็สิมารอลุ้นตอนเช้ากันสิเป็นจังไดถ้าเบิ่งกันรถครับพี่น้องเฮาคืนนี้ ก็มื้ออื่นเช้าสิเป็นจังไดโปรดติดตามพี่น้องครับผม อู้ยหลุดพี่น้องครับผมหลังนี้ ใส่เบ็ดเข้าป่าพี่น้อง
สวบซื่อ
สวบแห้งพี่น้อง
เอา
ซื้อลืออยู่พี่น้องหลังนั้น วานสิตาม
เสียบนี่วะเอาเสียบนี่
มัน หลังนี้หมองนึงอันนี้อันนึง
ไม่เสียบไว้นี่
เอาไว้นี่ละอันนี้
ไม่เก้าบ่
แม่นใส่ไว้นี่ละ หลังนี้หลอนพี่น้องครับผม หลังนี้ย้อนลงในห้วยเลยครับพี่น้องครับนี่ครับ เดี๋ยวเบ็ดหลังนี้ก่อเสียคนนะพี่น้อง ไปหลังนี้ย้อนลงไหหน้าครับพี่น้องครับผมก่อไม้สังไพ่พี่น้อง โอ้อย่าเบียดพี่น้อง เหลืออยู่หลังนึงพี่น้องเบ็ดเฮาพี่น้อง โอเคครับพี่น้อง เหมือนกลับบ้านนอนครับผมรอเบิ่งมื้อเช้าครับพี่น้องครับผมเป็นยังไงครับสำหรับคืนนี้ได้2แต้มพี่น้องนี่ครับผมปลาคอใหญ่กับปลาเข็งใหญ่ครับผมนี่ครับ โอเคครับพี่น้องเจอกันมื้อเช้าครับผมไปเบิ่งกันมื้อเช้าครับเบิ่งกันครับ เอาครับพี่น้องครับผมมื้อนี้มาพอกันตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อเมื่อคืนนี้2ตัวพี่น้องปลาเข็งกับปลาคอ มาเบิ่งตอนเช้ากันครับพี่น้อง เอา ตื่นสวยพี่น้องมาสวยมื้อนี้ครับ
ฝาก
เอาแล้วพี่น้องหลังครับหมูกูสู้ครับผมไม่ได้หวยพี่น้อง ปลาอีหยังพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้อง เห็นบ่ได้เห็นโตอยู่ รุ่นกัน อู้ปลาคอพี่น้องโอ้ยปลาเข็งไงว้าวพี่น้องครับปลาเข็งไงพี่น้องว้าว
ไอ้ก็มาขึ้นอยู่
ใหญ่กว่าตัวเมื่อคืนอีกพี่น้องครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผม ตัวงามตัวงามพี่น้อง ตัวใหญ่ตัวใหญ่ดีพี่น้องโอ้เป็นยังไงครับผมหมานบ่ครับมื้อเช้านี้ครับหมานแต่ไว้เลยพี่น้องคุณครับ
สองหลังที่สองก็เอาแล้ว
โอ้ย คุณครับมองคุณก็เอาแล้วว่าซั่นพี่น้องครับ รุดพี่น้องครับผมโอ้ย
ฟังมีปลาตาย
โอ้นี่รุดพี่น้องตัวนี้รุดดังนี่รุดพี่น้อง สุดยอดสุดยอดพี่น้องครับผม โอ้ โหถึงตัวนึงยังนี่ว่าซั่นครับผม
โอ้ย
โอ้ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องคุณนะ เข่งใหญ่
โอ้วามฝ่ามือ
โอ้ใส่ฝ่ามือพี่น้องพุ่นใหญ่ยาวกว่าฝ่ามือพุ่นพี่น้องพุ่นนะปลาเข็งตัวนี้ครับผมโอ้ มันแต่เช้าพี่น้องมันแต่เช้า สุดยอดสุดยอดโอ้พุ่นนะ
โอ้
สุดยอดเลย
ใหญ่ใหญ่
มันพี่น้องมันครับโอ้ สวยสวยสวย
ว่ามัน ทิ้งเบียร์
<laughs> ปลาเข็งธรรมชาติเด้อพี่น้องเด้อนี่ปานปลาเข็งเลี้ยงเลยฮะเบื้องหลังต่อไปครับผมพี่น้องครับผมเป็นจังไดครับผมโอ้กองบ่น่ะ
อุ้ยเหรอครับ
หมอบพี่น้องหมอบ มีพี่น้อง
ปลาใส่บาท
มุนเอเล่พี่น้องครับผม อู้ย่างอยู่ย่างอยู่ อยู่พี่น้องอยู่ อู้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  ลกลกลกอู้อู้พี่น้องครับอู้อู้ อู้อู้อู้ขึ้นมาแล้วพี่น้องโอ้ ปูนี่บ่นะ
ใส่ ใส่
อู้
สวยๆอยู่
ใสสวยพี่น้องใสสวย สุดยอดเลยครับผมอู้สุดยอดสุดยอด
นี่ครับ
สุดยอดเลยพี่น้องมันหมานพี่น้องมันหมาน เอาคุ้มค่าเหี่ยวแล้วพี่น้องมันหมานมันหมาน <laughs> บ้านสิบ่อยู่ว่าหมูกูสู้ว่า จังไดครับพี่น้องหลังทางโน้นก็หมู่นะ บ่มีหยังพี่น้อง ฮะย่างไปเบิ่งทางห้วยกันครับผมพี่น้อง ตอนนี้เข้ามาสูงสุดพี่น้องครับผมนี่ครับ มีสาข้าเจ้าครับผม สูงสุดแล้ว คุณครับเอาลงใส่สุดใต้สุดคุณครับอันนี้ไปเบิ่งนำกันครับ
สั่นคือ
ครับพี่น้องครับผม ให้หลุงมูพี่น้อง น้ำท่วมครับผมนี่ดำหน้าบ่ได้ เอาเรียวครับพี่น้องหลังนี้ครับพี่น้องก่อเข้ามุนเอเล่ครับหมูกูสู้
เห็นปู
อู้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 อยู่พี่น้องอยู่
โอ้ปลาเข็งมา
ปลาเข็งพี่น้องปลาเข็งอยู่อยู่ โอ้ ใส่สวยบ่ใส่สวยบ่ เอาใส่สวยพี่น้องใส่สวย โอ้ โอ้มันมันปลาเข็งเลยพี่น้องยามมื้อเช้าเฮา สองแต้มแล้วครับใส่สวยครับผมเอาครับพี่น้องแต้มนี่ครับปลาเข็งคือเก่าแล้วครับพี่น้องแต้มที่สองของมื้อนี้ครับปลาเข็งครับเนี่ย
โตงามๆครับโตงาม
ตัวงามเลยพี่น้องนี่ครับผมโอ้สุดยอดเลยพี่น้องครับผมตำฝ่ามือเลยไป มันมันพี่น้องพุ่นปลาดุกคอกจบเจ็บจบเจ็บพี่น้อง โอ้ผลหมูบักใหญ่เลยพี่น้องปลาดุกคอกพี่น้องพุ่นนะ แสดงว่าพี่แม่มันอยู่ในไห้นี่จบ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 อยู่นี่พี่น้อง เอาอีกแล้วบ่
ตามครับ
เอาอีกแล้วพี่น้องครับผม
ครับ
ย่างบ่พี่น้อง อยู่พี่น้องอยู่อยู่อยู่โอ้โอ้โอ้ปลาเข็งใหญ่พี่น้องโอ้ยสุดยอดเลย
แข็งใหญ่อีกแล้วครับโอ้ งามเลยครับปลาเข็ง้
โอ บักนี่บักใหญ่เลยพี่น้องคือดื้อเลยคือดื้อ
มันปลาคอครับ
ตัวเงา
ยาวลาดปาดเลยครับ
ตัวเงาพี่น้องครับผมอุ้ย
โอ้ นี่ครับ
คุณนะโอ้หมานพี่น้องมันหมานเนี่ยมือเสาครับผมโอ้ย
วางยาวกว่าข้อมือครับ
<laughs> ตัวเงาก็ฝ่ามือเลยพี่น้องปลาเข็งเนี่ยตัวใหญ่เงาๆครับ
โอ้
โอ้ตัวเงาแห้งตัวใหญ่แห้งปลาเข็งครับผม
จะรุ่นพ่อรุ่นแม่ปลาเข็ง
เออ มีแต่พ่อแต่แม่ปลาเข็งมาสั่นแล้วครับผมโอ้ย งามงามงามพี่น้องครับผม
ใส่งาม
หมานนี้เลยพี่น้องอุ้ยเกือบเป็นโล่ไปเลยพี่น้องครับผมเนี่ย
3 ตัว
เป็นโล่เลยพี่น้องเนี่ยพุ่นนะครับผมอุ้ยหนักอยู่พี่น้องเป็นโล่เลยเนี่ยปลาเข็งใหญ่3ตัวกับปลาแห้งแล้วปลาคออีกพี่น้อง2ตัวอู้ มัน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 พี่น้องพุ่นนะ
เอา
ไปย่างกันต่อไปพี่น้องครับผม
ต่อไป
เหลืออยู่พี่น้องเหลือเบ็ดประมาณ10หลังครับผม ไปลุ้นกันพี่น้องครับผม หลังนี้ก็ถือพี่น้องครับแต่ว่ามันถึงตายพี่น้องกันครับผม
ปูกินไปแล้ว
นี่กำปูกินพี่น้อง เอ้ยกำปูมันยากกันกินพี่น้องครับผมเอาหากินไปหากินมันพี่น้องนี่ครับ หลอนแยกแสกพี่น้องเละตุ่มเปะ
เอากินต่อไป
ไปให้มันกินต่อไปพี่น้อง เนี่ยสองหลังพี่น้องได้สองหลังมองซื้อเนี่ย แล้วก็ทั้งหลังอีกประมาณ 4-5 หลังอยู่พี่น้องนี่ครับพี่น้องแตนตอดผมอยู่พุ่มไม้พุ่มนี่แหละเนี่ย เมื่อวานนี่ โอ้ยบ่ไหวเลยพี่น้องย่างไก่อยู่ประจำบ่ตอดมาตอดเมื่อวานนี่พี่น้อง ใส่เอาซะว่าแขนบวมมันได้เศร้าพี่น้อง จังตึงๆเยอะครับนี่ ไปพี่น้องครับผมไปเบิ่งกัน นี่ให้ลุงพี่น้องนี่ น้ำไหลปลาก็ไหลพี่น้อง แต่ยังบ่ได้ เป็นยังไงครับหลังนี้ครับ เมื่อคืนเป็นก็ถือปลาได้พี่น้องเมื่อคืนนี่เมื่อคืนถือปลาคอน้อยอยู่หลังนี้แหละครับ บ่หล่อนวะ เอาพี่น้องครับ มาลุ้นกันพี่น้องหลังอยู่ห้วย ขุ่นได้เห็นมันบ่นั่น บ่แม่น หล่อนบ่พี่น้อง ถือบ่ บ่ถือพี่น้องครับผม หล่อนแจ๊กแซก นะครับเป็นไม้คล้องนะครับพี่น้องคล้องธรรมชาตินะครับเนาะ ไปลุ้นกันแล้วอีก 2-3 หลังพี่น้องครับผมไปเบิ่งกันพี่น้องครับผม
จากหลังวะ
1 2เรียงหาหลังบ่ หาหลังเลยสิมีแต้มบ่พี่น้องครับเบิ่งกัน
บอก
ซื่อลืออยู่พี่น้อง เงียบกิ๊บเลยพี่น้องครับผม เงียบไปสุดหลังเลยพี่น้อง โอ้ย บ่ไหวเลยพี่น้อง มันนี่จะหา6แต้มนี่ละพี่น้อง เอาพี่น้องนี่เด้นี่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 เอาแล้วพี่น้องเอาแล้วบ้านบ่อยู่พี่น้องโอ้ยได้อยู่พี่น้องปลาตองกายพี่น้อง โอ้ยพี่น้องปลาตองกายกินเบ็ด
ปลานั่น
ปลาเสียมบ่
เสียม
ปลาเสียมพี่น้องว่ามันปลาตองกาย
ตัวนี้วะ
โอ้ยพี่น้องครับนี่ครับ
ปลาเนี่ยอ่อนปลาเนี่ยอ่อน
ปลาเนื้ออ่อนครับพี่น้องถือเบ็ดครับผมนี่ครับผม สิเอา ว่านปลาตองกายที่แรกอ่ะโอ้
คือปลาขาวแล้ว
<laughs>
โอ้บ้านบ่มีปลา
มีปลาเสย
ย่างไปดิ้นเฉยวะ
ถือจะโดนแล้วน่ะเนาะ
ถึงโดนแล้วนี่
ถือจะมือขึ้นมันส่งกันอู้ฝนพี่น้องบ่อนอยู่ให้หน้าบักใหญ่เลยปื๊ดเอามึงเนาะฝนนะ นี่มันลากเบ็ดไปติ
บ่รู้แล้ว
เบิ่งเบ็ดก่อนพี่น้องหลังนี่ปักบ่แน่นเด้อพี่น้องเด้อ มันลากเบ็ดไปสิวะ โอ้เบ็ดยังอยู่อยู่ แม่นเบ็ดพี่น้องครับพันเรื่องปลายไม้พี่น้อง โอ้ยพี่น้องครับให้นี่ปลายใหญ่เด้อพี่น้องเด้อผมให้เนี่ย เรียนอยู่วืดๆอยู่พี่น้องครับผม มีเห็นไปพี่น้องมึงดูครับผมพุ่นนะ พันหนึ่งปลายไม้พุ่นนะเบ็ดนะเห็นบ่เนี่ย หลอนพี่น้อง โอ้ สงสัยปลาใหญ่พี่น้องครับผม สุดยอดเลยพี่น้องครับ ใบออกทางไหน นางพุ่นได้ไปยังไง หลังสุดท้ายของเช้านี้ครับมาเบิ่งกันพี่น้องครับผม รุดบ่ เรียบร้อยพี่น้อง เบิดแล้วครับเบ็ดเฮามื้อนี้ เช้านี้เฮา ไปเบิ่งผลงานร่วมกันอยู่บ้านครับผมพี่น้องสิมีจักโตครับ ไปรุ่นกันครับผมไปเบิ่งนำกันครับผมพี่น้องครับผมโอ้สุดยอดเลยเช้านี้ สีหาแต้มอยู่หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ถือว่าได้อยู่เนาะครับเนาะ เพราะว่ามันเป็นเที่ยแรกเนาะพี่น้องเนาะ ไป เบิ่งนำกันในบ้านเนาะพี่น้องเนาะผลงานเฮาไปเบิ่งกันครับผม ผลงานโดยรวมครับพี่น้องครับผม นี่ครับพี่น้องมาฮอดบ้านแล้วครับผม ดีเซลหน่อยตื่นพอดีครับพี่น้องครับผม ป้านี่ครับผลงานเฮา ตอนเช้าเด้อพี่น้องครับผมในตอนเช้า
ส่วนซุ่มหนึ่งในตู้เย็นมันตาย
ซุ่มนึงในตู้เย็นครับพี่น้องนี่ครับน้ำผมนี่ซุ่มนึงอู้
เออมันขึ้น
มาแล้วพี่น้องมาแล้ว อันนี้เมื่อคืนครับกำลังเทลงใส่กัน นี่ครับพี่น้อง ซุ่มมื้อเช้านี่ครับผมพี่น้องครับผม ซุ่มมื้อคืนนี่ครับซุ่มมันตายครับเนี่ย นี่ซุ่มมันตายเมื่อคืนในถุงเนี่ย นี่ครับ ผลงานรวมๆครับพี่น้องในถุงนี่ก็อยู่นี่นะครับผม
ดิ้น
เด่นมันดิ้น
มันดิ้นมันดิ้น
นี่ครับปลาเค็งไง กับเมีย50 บาท คุ้มอยู่พี่น้องคุ้มอยู่ครับโอ้สุดยอดเลย อ่ะโอเคครับพี่น้องครับผม เจอกันคลิปหน้าครับเฮ็ดคลิปอีหยังถ้าเบิ่งกันครับผมพี่น้องครับผม เสียงแตกแซวๆเนาะอสมยามมื้อเช้าพี่น้องครับผมไปครับเจอกันคลิปหน้าครับผู้ใดเข้าเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อเพื่อติดตามคลิปต่อไปเรื่อยๆครับผม